ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ມາພົບກັບບ່າວລຸຍຄົນເກົ່າຄົນເດີມອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍຝາກຄວາມຮັກ ແລະ ຄວາມຄິດຮອດໄປຫາພີ່ໆນ້ອງໆ FC ທີ່ທາງຝັ່ງໄທ ແລະກະຕ່າງປະເທດນຳເນາະ. ຖ້າຫາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທ່ານໃດເຂົ້າມາແລ້ວກະຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈທາງຊ່ອງນ້ອຍໆຂອງບ່າວລຸຍ ໄດ້ມີກຳລັງໃຈໃນການນຳສະເໜີເລື່ອງລາວດີໆຂອງເມືອງລາວ, ເມືອງໄທ ແລະກະຫຼາຍໆປະເທດຢູ່ໃນອາຊຽນເຮົານີ້ ມາໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມຢ່າງເປັນປົກກະຕິແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ສຳລັບເລື່ອງລາວໃນມື້ນີ້ເນາະ ບ່າວລຸຍຈະພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປຮູ້ຈັກກັບສາວລາວຜູ້ໜຶ່ງທຸກຄົນ ທີ່ວ່າເປັນລູກເຄິ່ງໄທລາວເນາະ, ແມ່ເປັນຄົນລາວ ແລ້ວກະພໍ່ເປັນຄົນໄທທຸກຄົນ. ເຊິ່ງວ່າສະໄໝຕອນຍັງນ້ອຍເພິ່ນກະດຳລົງຊີວິດ ຫຼືວ່າໃຊ້ຊີວິດຢູ່ໃນຝັ່ງລາວ ແລ້ວກະຫຼັງຈາກທີ່ຮຽນຈົບມັດທະຍົມຕອນປາຍ ກໍຄືຈົບ ມ.7 ແລ້ວກະເພິ່ນໄດ້ຕັດສິນໃຈຂ້າມໄປໃນຝັ່ງໄທ ໄປຕາມຫາຄຸນພໍ່ຂອງເພິ່ນເນາະ ແລ້ວກະໄດ້ໄປສຶກສາຕໍ່ໃນມະຫາໄລຢູ່ໃນປະເທດໄທ ຈົນຈົບໃນປີ 2024 ນີ້ເນາະ. ແຕ່ວ່າສິ່ງທີ່ເຮັດໃຫ້ຊີວິດເພິ່ນມີການພິກຜັນ ຫຼືວ່າປ່ຽນໄປ ກະຍ້ອນການສຶກສາຢູ່ໃນຝັ່ງໄທນີ້ແຫຼະເນາະ. ດຽວເຮົາຈະໄປຮັບຟັງເລື່ອງລາວຂອງສາວລາວຜູ້ນີ້ທຸກຄົນວ່າຈະເປັນແນວໃດເນາະ. ກ່ອນອື່ນບ່າວລຸຍກໍຕ້ອງຂໍຂອບໃຈ ແລະກໍຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດເດີເລື່ອງລາວນີ້ເນາະ ຈາກນ້ອງເຈນນີ້ລູກເຄິ່ງໄທລາວທຸກຄົນ ທີ່ບ່າວລຸຍໄດ້ນຳເອົາເລື່ອງລາວຂອງເພິ່ນມານຳສະເໜີ ມາແຊຕໍ່ໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ຮັບຟັງຮັບຊົມ ແລະກໍຮູ້ຈັກນ້ອງເຈນນີ້ຫຼາຍຂຶ້ນເນາະ. ດຽວເຮົາຈະໄປຮັບຟັງເບິ່ງເລື່ອງລາວຂອງນ້ອງເຈນນີ້ຈະເປັນແນວໃດ ແລ້ວເຮົາຈັ່ງມາລົມກັນຫຼັງຈາກທີ່ຮັບຊົມວິດີໂອຈົບໄປເນາະ.
ສະບາຍดี สวัสดีค่ะ ชื่อเจนนี่ จิรสุตา พิมพ์ทองนะคะ ก็คือเป็นลูกครึ่งไทยลาว พ่อเป็นคนไทย แม่เป็นคนลาวค่ะ พ่อเป็นคนจังหวัดยโสธรนะคะ บ้านฮ่องแซง อำเภอเลิงนกทานะคะ จังหวัดยโสธร แม่เป็นคน สปป. ลาวนะคะ คนแขวงสะหวันนะเขต บ้านม่วงไข่ เมืองไซภูทองนะคะ หนูเกิดที่ประเทศไทยนะคะ แต่ว่าไปโตที่ สปป. ลาว ก็คือเกิดที่เมืองไทยได้ 2 ขวบ แล้วก็แม่ก็ย้ายหนูจากประเทศไทย แล้วก็ไปเติบโตที่ประเทศลาว จนถึงอายุ 19 ปี เรียนจบมัธยมตอนปลายที่ประเทศลาวค่ะ หนูเรียนจบที่โรงเรียน ໂຮງຮຽນມັດທະຍົມສົມບູນໄຊພູທອງເດີ ຮຽນຈົບ ມ.7 ຮຽນຈົບ ມ.ຕົ້ນ ແລະກະ ມ.ປາຍຢູ່ຫັ້ນເລີຍ. จบ ม.7 จาก สปป. ลาวแล้วนะคะ ก็มาต่อมหาวิทยาลัยที่ประเทศไทย ก็คือหนูเรียนจบจาก ตอนนี้คือเรียนจบแล้วนะคะ เรียนจบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครค่ะ เรียนสาขาการจัดการทั่วไป คณะวิทยาการจัดการค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวเมืองไทยที่หนูไปแล้วหนูประทับใจนะคะ ก็คือเชียงใหม่เลยค่ะ เพิ่งไปเมื่อไม่นานมานี้เอง อากาศดีมาก แล้วก็ประทับใจเชียงใหม่มากๆ เลย ถ้าสมมุติว่ามีโอกาสได้ไปอีกปีหน้า หรือว่าหลายๆ ปีก็จะยังไปอีกนะคะ เพราะว่ายังเที่ยวไม่ครบเลย ความภูมิใจของเจนนะคะ ตั้งแต่เด็กๆ จนถึงตอนนี้นะคะ ภูมิใจมากที่สุดก็คือ ได้มาเรียนที่ประเทศไทยด้วยค่ะ ภูมิใจที่สุดเลย เพราะว่าตอนนี้คือเรียนจบแล้วได้แบบ ได้เห็นโอกาสหลายๆ อย่างที่ทำให้ตัวเองแบบเติบโต แล้วก็ ประทับใจมากๆ เลย สิ่งหนึ่งที่แบบ ประทับใจมากๆ คือเนี่ยแหละค่ะ หลังจากที่เรียนจบแล้วก็ได้มาถึงจุดๆ นี้ เพราะว่า มาเรียนต่อที่ประเทศไทยค่ะ ความใฝ่ฝันของตัวเองในอนาคตคือหนูอะ ถ้าใครที่แบบติดตามหนูตั้งแต่หนูเรียนปี 1 นะคะ จนถึงปี 4 หรือว่าตอนนี้นะคะ ก็จะรู้ว่าหนูเป็นคนหนึ่งที่ชอบการบริหาร แล้วหนูมีความใฝ่ฝันว่าหนูอยากเป็นผู้บริหารที่ประสบผลสำเร็จมากที่สุดค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะมารู้จักเจนนี่สาวลาวให้มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ มีบางคนก็อาจจะเพิ่งติดตามใหม่ ก็อาจจะไม่รู้จักว่าหนูเป็นใครและมาเรียนที่ประเทศไทยได้ยังไงนะคะ คือ เริ่มต้นเลยก็คือพ่อหนูเป็นคนไทยและแม่เป็นคนลาว หลังจากที่หนูเรียนจบ ม.7 นะคะ ม.7 ก็คือจะเทียบกับ ม.6 ก็คือจะเป็นมัธยมตอนปลายที่ประเทศลาวนะคะ หลังจากที่เรียนจบมาแล้วก็คือได้ตัดสินใจจะมาทำงาน ตอนแรกว่าจะมาทำงานที่ร้านอาหาร แต่พอไปๆ มาๆ ก็มาอยู่กับคุณอา แล้วคุณอาก็เลยถามว่าอยากจะเรียนต่อไหม อยากจะเรียนต่อมหาวิทยาลัยไหม อะไรเงี้ยค่ะ หนูก็เลยตอบคุณอาไปว่าอยากจะเรียน แล้วระหว่างนั้นคุณอาก็เลยไปหาข้อมูลว่าการที่ เจ้าเอิ้นหยัง นักศึกษาต่างชาติมาเรียนต่อที่ประเทศไทยต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง เพราะว่าตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยได้มีแบบข้อมูลที่แบบตามอินเทอร์เน็ตให้เราแบบศึกษาเยอะมาก สำหรับ นักศึกษาลาวที่มาต่อที่ประเทศไทยก็ยังไม่ค่อยมีข้อมูลเยอะเหมือนทุกวันนี้นะคะ ก็ไปถามทางมหาวิทยาลัยเลยว่าการที่นักศึกษาลาวเนี่ยมาเรียนต่อต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง ทางหน่วยงานที่ดูแลนะคะ ก็ได้แนะนำว่าต้องมีเอกสารอันนี้นะ มีต้องแปลวุฒิการศึกษาเป็นภาษาไทย แล้วก็แปลเกรดเฉลี่ย ตอนที่เราสอบเป็นเทอมสุดท้ายที่เราจะจบอะค่ะ ให้เป็นภาษาไทย แล้วก็พร้อมกับพาสปอร์ต แล้วก็ยื่นได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นอะก็หนูก็เลยได้มาเรียนปริญญาตรีที่ประเทศไทย สมัครเสร็จสรรพเรียบร้อย จนตอนนี้เรียนจบแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือแต่ยังไม่ได้รับปริญญานะคะ เพราะว่า ราชภัฏพระนครอะค่ะ หนูอะจบตั้งแต่ปี 2024 นะคะ แต่จะมารับอีกทีก็คือจะเป็นปี 2025 ค่ะ คือปีนี้ แต่ไม่รู้ว่าเดือนไหนแล้วก็วันที่เท่าไหร่นะคะ ยังไม่รู้แน่ชัดว่า เป็นวันซ้อมใหญ่วันที่เท่าไหร่ แล้วก็วันรับจริงวันที่เท่าไหร่นะคะ เพราะหนูก็ยังไม่ได้เห็นแบบแจ้งการทางมหาวิทยาลัยมา แต่ก็น่าจะประมาณกลางๆ ปีนี้น่าจะเริ่มซ้อมใหญ่แล้วก็จะได้รับแล้ว ก็ถือเป็นอีกขั้นหนึ่งของการมาเรียนที่ประเทศไทย แล้วก็จบปริญญาตรี แล้วก็สำหรับหลายๆ ท่านก็ถามเข้ามานะคะว่าแล้วหนูมีแผนที่จะต่อปริญญาโทไหม อะไรอย่างนี้ค่ะ หลังจากที่เรียนจบปริญญาตรีแล้ว ก็มีคิดไว้นะคะว่าอยากจะเรียนต่อปริญญาโท เพราะว่าปริญญาโทใช้เวลาเรียนประมาณ 2 ปีค่ะ แต่ก็ยังหามหาวิทยาลัย แล้วก็ตอนนี้กำลังเก็บตังค์ในการเรียนอยู่ค่ะ เพราะว่าคืออย่างที่เจนบอกว่าตอนที่หนูเรียนปริญญาตรีหนูใช้ทุนของพ่อแม่แล้วก็อาเป็นหลักเลย แต่ปริญญาโทหนูตั้งใจว่าหนูจะใช้ทุนตัวเองแบบเหมือนส่งตัวเองเรียนให้จบ 2 ปีของปริญญาโทอะไรเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้ก็ขอให้เก็บตังค์ก่อนค่ะ <laughs> ก่อนที่จะแบบเตรียมตัวเพื่อที่จะเรียนต่อในน่าจะอีกประมาณปี 2 ปี ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนอกจากนี้ก็ประมาณอีก 2 ปีค่ะ ถ้าหนูไม่ได้มาเรียนที่ไทยแล้วหนูก็อาจจะไม่ได้ไปเรียนที่ สปป.ลาว แล้วก็อาจจะไม่ได้ไปเรียนต่อเลย หลังจากที่จบ ม.7 ก็อาจจะใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มาทำงานที่ประเทศไทยเป็นหลัก เพราะว่าแม่หนูอะทำงานที่ประเทศไทยนะคะ เป็นคนลาว แต่ว่ามาทำงานตั้งแต่แบบตั้งแต่เด็กๆ เลยนะคะ แม่เคยเล่าให้ฟังว่าแม่เคยมาทำงานที่ประเทศไทยตั้งแต่อายุ 15 16 เนี่ยแหละค่ะ ยังเด็กมากๆ เลย แบบ แล้วก็พอหนูเกิดออกมา แม่ก็มาทำงานที่ประเทศไทยเพื่อส่งเงินให้หนูเรียนอยู่ที่ สปป.ลาว จนหนูเรียนจบ หลังจากหนูเรียนจบมาแล้วอ่ะถ้าหนูไม่ได้ไปเรียนที่ไหน หนูก็คิดว่าน่าจะมาทำงาน ไม่ว่าจะเป็นงานร้านอาหารหรือว่าแม่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะประมาณนี้ ในการที่แบบดำรงชีวิตของหนูก็อาจจะประมาณนี้ค่ะ ถ้าไม่ได้มาเรียนที่ประเทศไทยค่ะ สิ่งสำคัญที่ทำให้หนูตัดสินใจเรียนต่อ ตอนนั้นน่ะหนูยังไม่ได้ 100% กับการเรียนต่อแล้วเราจะมีรายได้ที่มันเยอะนะคะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะเหมือนหนูอะยังมีความคิดที่แบบ 50 ระหว่างทำงานกับเรียน เพราะว่ามีเพื่อนหนูที่แบบจบมา ม.7 เหมือนกัน เพื่อนอะมาทำงาน แล้วการทำงานหนึ่งคือเดือนแรกที่เขาทำงานเขาได้ตังค์เลย แล้วหนูก็คิดว่าเราไปเรียนเราใช้ตังค์แม่ 4 ปีเลยนะ แล้วมันใน 4 ปีเนี่ยมันต้องใช้ตังค์เท่าไหร่ เพราะว่าแม่หาตังค์คนเดียว มันต้องใช้เยอะมากๆ แน่ แล้วก็สงสารแม่กว่าจะเรียนจบอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยังคิดแบบก้ำกึ่งก้ำกึ่งว่าจะเรียนดีไหม แต่ก็อยากจะให้ตัวเองแบบมีอนาคต แต่ก็สงสารแม่ค่ะ แล้วก็พอได้มาเรียนถึงเข้าใจเลยนะคะว่าการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่ามันเป็นปัจจัยพื้นฐานในการที่ทำให้เราแบบมองโลกหรือว่า มองสิ่งที่มัน เขาเรียกว่าสิ่งที่มันจะทำให้เราแบบเติบโตไปข้างหน้าได้ก็คือหนึ่งคือสิ่งที่มันรองเราอยู่อะคือการศึกษาเลย ทำให้เราแบบยกระดับขึ้นนะคะ หนึ่งคือต้องมีการศึกษา พอเรียนจบมาทุกวันเนี้ย จริง มันทำให้เจนคิดเลยว่า จริง สิ่งที่วันนั้นถ้าเราไม่ตัดสินใจวันนั้นคือจะไม่มีวันนี้เลยนะ อะไรเงี้ยค่ะ เมื่อทำให้คิดว่า เออ ตัดสินใจถูกแล้ว วันนั้นอะ วันที่ก้าวเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยวันแรกจนถึงวันเนี้ย มองกลับไปตัดสินใจถูกแล้ว คือบางคนอะอาจจะแบบคิดนะคะว่า โห แบบปริญญา การเรียนในมหาวิทยาลัยมันก็ไม่ได้สำคัญหรอก เราไม่เรียนเราก็ประสบผลสำเร็จได้ แต่มันคือเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากๆเลยนะคะ ในการที่คุณจะประสบผลสำเร็จ ไม่ใช่ทุกคนเลย แต่การศึกษาน่ะมันเป็นสำคัญและมันเป็นปัจจัยพื้นฐานมาก ที่ทำให้คนเราหนึ่ง ความคิด มีความคิดที่ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น แล้วก็ก้าวให้ทันโลกที่มันเปลี่ยน ทุกวันนี้ค่ะ ถ้าเราย่ำอยู่กับที่ สุดท้ายเราก็ต้องจมนะคะ มันจมไปตามแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันจะมีสิ่งที่มันมาแทนที่อะค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราย่ำอยู่กับที่ตรงนั้นตรงนั้นน่ะ สุดท้ายแล้วอะ ก็เหมือน เขาเรียกว่า ถ้าเราอยู่กับที่แล้วโคลนมันจะมาทับเราอะค่ะ ถ้าเราไม่วิ่งหนีอะ สุดท้ายแล้วโคลนมันก็ทับอยู่อย่างนั้น เราก็จะไม่ได้ก้าวหน้า นั่นแหละค่ะ ถ้าสมมติว่าเรามีการศึกษา หนึ่ง การศึกษามันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบ อย่างน้อยๆอะค่ะ จะทำให้เราแบบ เขาเรียกว่าความคิดหรือว่าการเอาตัวรอดในสังคม ไม่ว่าจะในยุคไหนหรืออะไรจะเปลี่ยน อย่างน้อยๆน่ะ เราก็มีความคิดที่จะเปลี่ยนตามโลกอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อที่ คือเปลี่ยนตามอะไรที่มันทำให้เราเปลี่ยนก็คือความรู้ที่เราเรียนนั่นแหละค่ะ ไม่มากก็น้อย อย่างน้อยๆอะเราต้องได้ในระยะเวลาที่ 4 ปีที่เราเรียน แล้วก็สังคมเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าสมมุติถ้าตอนแรกๆที่เข้ามา คือหนูอะ ตอนแรกๆที่เข้ามาเหมือนเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่เข้ามาในเมืองไทย แล้วไม่รู้ว่าการศึกษามันสำคัญกับเด็กน้อยคนหนึ่งมากๆเลยนะ ยังตอนนั้นอะ ถ้าจะให้หนูอะเรียนกับทำงาน คือทำงานอะมากกว่าเรียน เพราะว่าเหมือนเพื่อนก็แบบไปเรียนแล้วได้ตังค์เลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะไปทางทำงานมากกว่า แต่ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งทำงานแล้วมีตังค์เยอะๆ พอเรามาอยู่เมืองไทยเยอะๆ จะได้เห็นในสิ่งที่แบบ อ๋อ แบบเนี่ย คนลาวที่เขามาในเมืองไทยทำงาน เขาก็พอมีเงินแล้วเขาก็สามารถแบบไปเรียนได้อะไรเงี้ยค่ะ อันนั้นน่ะถึงจะมีความคิดที่อยากจะไปเรียน เพราะว่ามันเหมือนมีคนเริ่มและเราต้องตามอะไรเงี้ยค่ะ คือ ณ ตอนเนี้ยกล้าพูดได้เลยนะคะว่าแบบคนลาวที่เป็นแบบที่เข้ามาทำงานในเมืองไทยแล้วแบบพัฒนาตัวเองเพื่อที่อยากจะให้แบบตัวเอง เขาเรียกว่าอะไรนะคะ แบบพัฒนาตัวเอง แบบดึงตัวเองจากทำงานอย่างเดียวแล้วไปเรียนเพื่อที่จะยกให้มันแบบทำงานได้สูงขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ มีหลายๆ คนแบบน้องๆ หลายๆ คนที่แบบหนูรู้จักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องยูมิ เมจิ พี่นุดาว อะไรเงี้ยค่ะ ที่แบบเริ่มจากมาทำงานที่ประเทศไทย แล้วตอนนี้คือทุกคนเรียนต่อหมดแล้วนะคะ ถ้าหนูไปอยู่จุดๆ นั้นแล้วก็มาทำงานแบบนั้น หนูว่าวันหนึ่งหนูก็ต้องมีความคิดที่หนูจะต้องเรียนต่อ เพราะว่าหนูอะไม่เคยที่จะไม่อยากเรียนเลยนะคะ อยากจะเรียน แต่ว่าหนึ่งคือสถานการณ์เรื่องของความพร้อมของทางด้านทุนต่างๆ ก็ยังไม่พร้อม ก็เลยอาจจะแบบ ก็มีความคิดแบบไม่อยากไปแบบรบกวนแม่มาก ก็ต้องทำงานก่อนค่ะ ก่อนที่จะไปเรียนต่อ มีทุน มีอะไร มีเงินสักก้อนหนึ่งแล้วค่อยไปต่ออะไร การศึกษา ก็หนูก็คิดว่ามันก็ไม่ได้สายเกินเรียนค่ะ คือตอนนี้หนู เท่าที่หนูดูนะคะ ก็งานหลักๆ ก็จะอยู่ที่ประเทศไทย แล้วงานหลักๆ อาจจะอยู่ที่ประเทศไทย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหนู สำหรับตัวหนูนะ หนูก็ไม่ได้ไปพาดพิงหรืออะไรยังไงกับใครเลยนะคะ สำหรับตัวหนู หนูเห็นช่องทางในเมืองไทยอะเยอะกว่า แล้วหนูก็คิดว่าหนูอาจจะอยู่เมืองไทยสัก 7 ถึง 80% เลยค่ะ แต่ สปป. ลาวเนี่ย ก็จะกลับไปเวลาที่มีงานหรือว่าคิดถึงบ้าน คิดถึงบ้านกลับไปเยี่ยมบ้าน คือตอนเนี้ยหนูก็เรียนจบแล้วนะคะ เรียนจบแล้ว แล้วก็มีเวลากลับประเทศลาวบ่อยขึ้น ปีนี้น่าจะกลับหลายครั้ง 4-5 ครั้งแล้วค่ะ เวลาที่แบบคิดถึงก็กลับไป เพราะว่าระหว่างไทยกับลาวมันแบบเหมือนแบบเป็นแผ่นดินที่แบบใกล้เคียงกันมาก แล้วมีแค่น้ำโขงกั้น เวลาที่กลับไปก็คือข้ามโขงไปก็เป็นลาวแล้ว ข้ามมาก็เป็นไทยแล้ว อะไรเงี้ยค่ะ มันก็ไม่ได้ยาก ก็คิดว่า แต่หลักๆ ก็จะอยู่ที่ทำงานที่ประเทศไทยค่ะ 70 ถึง 80% สั้นๆ สามคำ พูดถึงตัวเอง จะพูดถึงยังไง เรียบร้อยมาก ใช่ ใช่ค่ะ บางคนที่เห็นหลายๆ คน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นที่แบบที่ไปเที่ยวด้วยกันล่าสุดก็คือพี่แก๊งยูทูบเบอร์สาวลาวนะคะ ก็จะแบบว่าเป็นคนที่แบบ เออ จริงคือมันเรียบร้อยแท้ แต่ว่ามันก็คือ แต่ถามว่าในเรียบร้อยของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกัน แต่ถามว่าเจนอะเป็นด้วยพื้นฐานแล้วอะ เจนเป็นคนที่แบบก็เรียบร้อยมาก่อน เรียบร้อยอยู่แล้ว <laughs> ตั้งแต่เรียนมัธยมเพื่อนก็จะแบบตั้งฉายาให้ว่าเป็นแม่ชี เป็นแม่ชีนะคะ ก็จะแบบ ก็ค่อนข้างที่จะ แต่เป็นคนที่ไม่ค่อยได้พูดมากกว่าค่ะ ไม่ถึงกับขั้นแบบเรียบร้อยมาก แต่ก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ออกกรอบ และนี่ก็เป็นการแนะนำตัวที่ให้รู้จักหนูนะคะ เจนนี่ สาวลาวมากขึ้นนะคะ
ເອົ້າ ເປັນຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ໄດ້ຮັບຟັງເລື່ອງລາວຊີວິດຈິງຂອງນ້ອງເຈນນີ້ ໂດຍສະເພາະແມ່ນການສຶກສາຂອງນ້ອງ ແຕ່ສະໄໝຍັງເດັກ ຈົນເຖິງປັດຈຸບັນທີ່ນ້ອງຫາກໍຈົບມະຫາໄລໄປໃນມໍ່ໆ ສົດໆຮ້ອນໆນີ້ທຸກຄົນ ກໍຄືຢູ່ໃນຊ່ວງປີ 2024 ເຊິ່ງວ່ານ້ອງເອງຈະຮັບໃບປະລິນຍາຢູ່ໃນປີ 2025 ນີ້ແຫຼະ. ບ່າວລຸຍເອງກໍເປັນ FC ຂອງນ້ອງທຸກຄົນ ແລ້ວກໍໄດ້ຕິດຕາມຊີວິດການເຄື່ອນໄຫວຂອງນ້ອງ ໂດຍສະເພາະແມ່ນການດຳລົງຊີວິດທີ່ນ້ອງຢູ່ໃນປະເທດໄທ ແລ້ວກະປັດຈຸບັນນີ້ນ້ອງກະ ຄັນຈະວ່າໄປກະເປັນຄົນດັງອີກຜູ້ໜຶ່ງເນາະ ທີ່ວ່າຫຼາຍໆຄົນອາດຈະຮູ້ຈັກນ້ອງເຈນນີ້ທຸກຄົນ ໂດຍສະເພາະແມ່ນຄົນລາວຄົນໄທກໍໜ້າຈະຮູ້ຈັກຢູ່ຫຼາຍຄົນເຕີບເນາະ. ເຊິ່ງວ່ານ້ອງເອງກະເປັນຄົນທີ່ເຮັດຫຼາຍໆສິ່ງຫຼາຍໆຢ່າງ ແລ້ວກະມີອຸປະສັກຫຼາຍໆສິ່ງຫຼາຍໆຢ່າງແຕ່ສະໄໝຍັງເດັກ ເພາະວ່າແມ່ຂອງນ້ອງເອງກະເປັນຄົນຢູ່ໃນຝັ່ງລາວ ທີ່ໄດ້ຂ້າມໄປເຮັດວຽກເຮັດງານຢູ່ໃນຝັ່ງໄທ ແລ້ວກະໄດ້ແຕ່ງງານກັບຄົນໄທເນາະ ເຊິ່ງວ່າເປັນພໍ່ຂອງນ້ອງເຈນນີ້. ຄັນຈະວ່າໄປກະບໍ່ໄດ້ຢູ່ນຳພໍ່ນຳແມ່ຕອນຍັງນ້ອຍເນາະ ອາໄສຢູ່ນຳແຕ່ຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່ານຳປ້າຢູ່ທາງຝັ່ງລາວພີ້ທຸກຄົນ ໄດ້ສຶກສາຮຽນ ໃຊ້ຊີວິດຊ່ວງໄວເດັກຈົນເຖິງມັດທະຍົມເນາະ ຢູ່ໃນຝັ່ງລາວທຸກຄົນ. ແລະຫຼັງຈາກນັ້ນກະຕັດສິນໃຈຂ້າມໄປຝັ່ງໄທ ໄປຕາມຫາພໍ່ ຫຼືວ່າຍາດຕິພີ່ນ້ອງທາງພໍ່ຢູ່ໃນຝັ່ງໄທ ແລ້ວກະສືບຕໍ່ສຶກສາຮຽນລະດັບປະລິນຍາຕີຢູ່ໃນປະເທດໄທທຸກຄົນ ເຊິ່ງເຮັດໃຫ້ຊີວິດຂອງນ້ອງມີການປ່ຽນແປງເນາະ ໂດຍສະເພາະທາງດ້ານແນວຄິດ ທັກສະການປາກເວົ້າ ຫຼາຍໆສິ່ງຫຼາຍໆຢ່າງ ເຊິ່ງເຮັດໃຫ້ນ້ອງ ໂອ້ ເປັນຄົນທີ່ຄ່ອນຂ້າງຈະ ຄັນຈະວ່າໄປ ທີ່ວ່າແບບເປັນຄົນທີ່ວ່າຊ່າງຄິດຊ່າງເວົ້າທຸກຄົນ ແລ້ວກະເຮັດໃຫ້ຄົນອື່ນແບບວ່າໜ້າເຊື່ອຖືໄດ້ເນາະ ຕາມທີ່ບ່າວລຸຍໄດ້ຕິດຕາມຄລິບຂອງນ້ອງແຕ່ລະຄລິບໃນໄລຍະທີ່ຜ່ານມາ ນ້ອງເປັນຄົນທີ່ວ່າມີທັກສະເວົ້າຄ່ອງແຄ້ວທຸກຄົນ ແລ້ວກະຄ່ອນຂ້າງຈະເວົ້າຕົງໄປຕົງມາ ແລ້ວກະເປັນຄົນທີ່ວ່າສະຫຼາດເນາະ ຕາມທີ່ບ່າວລຸຍໄດ້ຕິດຕາມສັງເກດ. ທັງໝົດນີ້ກໍເປັນເລື່ອງລາວຂອງນ້ອງເຈນນີ້ເນາະ ໂດຍສະເພາະແມ່ນນ້ອງຈະເວົ້າເຖິງລະບົບການສຶກສາຂອງນ້ອງເອງ ແຕ່ສະໄໝຍັງນ້ອຍຈົນເຖິງປັດຈຸບັນ ແລ້ວກະຊີວິດການເປັນຢູ່ ແລ້ວກະພໍ່ແມ່ ທັງຫຼາຍໆສິ່ງຫຼາຍໆຢ່າງທີ່ນ້ອງໄດ້ແຊປະສົບການໃຫ້ເຮົາໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມ ເພື່ອເປັນບົດຮຽນ ເປັນຄວາມຮູ້ ແລ້ວກະເຮັດໃຫ້ຫຼາຍຄົນຮູ້ຈັກກັບນ້ອງເຈນນີ້ຫຼາຍຂຶ້ນທຸກຄົນ. ເຮົາກະໄດ້ຮັບຟັງຮັບຊົມໄປແລ້ວເນາະ. ຫວັງວ່າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງອາດຈະຮູ້ຈັກນ້ອງເຈນນີ້ ຫຼືວ່າບາງຄົນອາດຈະຍັງບໍ່ທັນຮູ້ກໍມີ ທຸກຄົນກະໄດ້ຮູ້ໄປພ້ອມກັນເນາະ. ຖ້າຫາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມີຄວາມຄິດເຫັນແນວໃດເນາະ ກໍສາມາດຄອມເມັນເພີ່ມເຕີມໄດ້ຢູ່ໃນໃຕ້ຄລິບວິດີໂອນີ້ໄດ້ເດີເນາະ. ສຳລັບນີ້ບ່າວລຸຍຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.